สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน map prospecting คลิปนี้จะมาแนะนำ build luck บวก cap นะครับ build ใหม่นะที่เล่นไอ้ Witch Hat คู่กับไอ้ดาบ Venom นี่นะครับ มีแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ ไอเทมพวกประดับต่างๆ เนี่ยสร้อยก็ Venom นะครับ charm ก็ Witch Hat นะ ส่วนแหวนอ่ะมันไม่ fix ขนาดนั้นนะครับ ว่าอันนี้ต้องกี่วงกี่วงอะไรประมาณนี้นะ แต่ส่วนตัวที่ผม test มาแบบนี้คือผมเล่นได้นะ ไม่ขุดไม่ช้าเกินไปประมาณนี้นะ ก็ไอ Otherworldly 3วงนะครับ Umbite 3วง แล้วก็ Vortex 2วงนะไอ Otherworldly อ่ะข้อดีของมันคือ luck เยอะนะครับ luck เยอะที่สุดแล้วนะในบรรดาแหวนนะแต่ข้อเสียคือมันไม่มี cap นะครับ แต่มันมี dig speed กับ check speed มาให้ด้วยนะ เดิมเลยอ่ะ pure ๆอ่ะถ้าไม่ใส่ Otherworldly เลยอ่ะขุดช้านะครับขุดช้ามากส่วนตัวผมเล่นไม่ได้นะ ผมเลยต้องใส่นี้เยอะหน่อยนะเนี่ยเพราะว่าไอ้สร้อย Venom มามันลบความเร็วเรานะครับกับ dig strength ด้วยนะ ที่เราจะเสียไปกับไอ้สร้อยเนี้ยเนี่ยข้อดีของไอ้ Otherworldly ก็ประมาณนี้นะ ให้มันไปหักลบกับสร้อยนะครับให้เราไม่ต้องใส่ไอ้ Mithril Ring อ่ะ Mithril Ring luck มันน้อยกว่าไอ้พวกนี้เยอะนะ แต่ว่าความเร็วมันจะเยอะที่สุดนะ Mithril Ring อ่ะแต่ build นี้เราจะเน้นเป็น luck luck เป็นตัวนำนะครับและ cap เป็นตัวรองก็เลยเป็นเซตประมาณนี้นะเนี่ย Otherworldly 3 Umbite 3 Vortex 2ไอ Otherworldly ก็อย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้นะมาไอเนี้ยมาเพื่อ dig speed check speed แล้วก็ luck นะที่เยอะที่เอามาใส่ใน build อะแล้วก็อ่ะอีกอันนึงจะเป็น Umbite Umbite ข้อดีของมันก็ luck เยอะเหมือนกัน แต่ว่ามันติด cap มาให้ด้วยเห็นไหม110ไอ Otherworldly ไม่มีนะไอ Umbite ยังพอมีบ้าง ก็ Umbite ก็เติม luck กับ cap เข้าไปนะครับ แล้วก็ Vortex อีก 2 อัน Vortex เนี่ย luck จะน้อยกว่าเพื่อนเลยนะ แต่ว่า cap เยอะที่สุดนะครับ เห็นไหม325ไอ Umbite 110 นะไอ Otherworldly ไม่มีเลย ที่ติด Vortex มาด้วย 2 วงอ่ะเพื่อที่จะเพิ่ม cap มันเข้ามานะครับ ให้บิวเราอ่ะมันมี cap ที่เยอะขึ้นนะ แต่ทั้งหมดเนี้ยไม่ fix นะครับว่าต้องจำนวนเท่านี้เป๊ะๆไม่จำเป็นนะ มีเท่าไหนเราใส่เท่านั้นนะครับ ใส่ตามที่เราหาได้นะ ไอ้พวกแหวนอะที่ fix จะเป็นประดับ 2 ชิ้นนี้นะครับ แต่จะบอกว่า fix ก็ไม่ได้หรอกประดับอะจริงๆ ถ้าคนไม่มีใช่ไหม ในกรณีที่เราไม่มี Witch Hat กับ Venom แล้วกันนะ สามารถใส่อันนี้แทนได้นะครับ Antler สองอันเนี้ยแทนได้นะ แต่ว่า luck ก็จะเสียไปนะ luck จะหายไป แต่ไอ้อันเนี้ยสร้อยเนี้ยมันก็จะได้ cap มาเพิ่มแทนนะ ตรงที่เราหายไปอะ luck หายไปจริง แต่ว่าได้ cap มาเพิ่มนะครับ แล้วก็ dig strength กับไอ้ dig speed นี่น่าจะลบน้อยกว่าปะไม่แน่ใจเนี่ยลบน้อยกว่านะครับเนี่ยเดี๋ยวเทียบให้ดูนะเห็นไหมถ้าในกรณีที่เราไม่มีนะ ไม่มีไอ้ Venom กับ Witch Hat อ่ะสองตัวนี้แทนได้นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีนะเผื่อคนที่ไม่มีด้วยนะบิวเนี้ยส่วนแหวนก็อยากให้หาเป็น 3 ตัวนี้อยู่ดีนะเพราะว่าเราจะเน้นชูไอ้ luck เป็นหลักนะ ส่วนเรื่องแหวนอ่ะก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะ มันไม่ fix นะครับว่าอะไรต้องจำนวนเท่าไหร่อ่ะสมมติเรามีไอ Otherworldly แค่ 2 วง เราก็ใส่ Otherworldly 2วง แล้วก็เติม Umbite กับ Vortex เข้าไปตามจำนวนที่เรามีนะอย่างบางคน Umbite มี 4 ก็ใส่ Umbite ไป 4 ใช่ไหม Vortex 2 Vortex 3ไอ Otherworldly 1 หรือไอ Otherworldly เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น Mithril Ring ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีนะ ประมาณนี้นะ แต่ว่าเอาง่ายๆแหวนมันจะวนได้สี่อันอะก็คือ Umbite Vortex Otherworldly แล้วก็ Mithril นะครับ ใส่ตามที่เรามีนะ แต่ถ้ามีหมดเลยอะมีเยอะเลยทุกอย่างอะลองประมาณนี้ดูก็ได้นะครับ หรือจะเป็น Umbite 4แล้ว Otherworldly 4วงไปเลยก็ได้นะครับ แต่ cap ก็จะน้อยลงนะ แบบนั้นอาจจะมองว่าถ้าเล่นแบบนั้นไปเล่น pure luck ไปเลยดีกว่านะ ถ้าจะเอาแบบนั้นอะหรือคนไม่มี Umbite มีแต่ Vortex เนี้ยก็ Vortex ไปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะ อีกอันนึงเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มี Umbite กับ Otherworldly นะครับ มันจะเป็น feel ประมาณนี้นะ ก็จะคล้ายๆไอ้ build เดิมอะ ไอ้ build เซต cap บวก luck อะแต่อันเนี้ย cap จะเยอะกว่า luck จะน้อยกว่านะครับ แต่ให้ดูนะ มันไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ เห็นไหม 4,200นะ อันนี้ build cap บวก luck นะครับ build เดิมมันค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะ ถ้าจริงๆอ่ะสำหรับคนที่ทำบิวนี้ไปแล้วไอ้ build cap บวก luck อ่ะที่ตามผมมาไอ้บิวใหม่นี้อาจจะไม่ต้องขึ้นก็ได้นะครับ เปลี่ยนแค่เนี่ยหัว 2 ชิ้นเป็นอันนี้ก็พอแล้วนะ ผมว่ามันก็พอๆกันนะเห็นไหม4,400นะ อันนี้อันเดิมนะถ้าอันเดิมจะเป็นทรงนี้สำหรับคนไม่มี Otherworldly ก็จะเป็นทรงนี้นะครับ คนที่มีก็แบบนี้เนี่ยคนที่มีก็แบบนี้นะครับ เปลี่ยนวงเดียว แต่สำหรับคนที่ไม่มีจะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นรูปแบบนี้เนี่ย4,200เดี๋ยวเทียบให้ดูง่ายๆนะ สมมุติว่าของเป็นเซตนี้นะครับ4,200ใช่ไหมแล้วดูเซตใหม่นะ เนี่ย4,900ก็ส่วนต่างประมาณนี้นะ ถามว่ามันก็ไม่ได้คุ้มขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากทำใหม่อ่ะไอเซตเดิมก็พอเล่นได้นะเนี่ยไอเซต cap บวก luck อ่ะจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ ถ้ามันช้าเกินไปอ่ะ เนี่ย luck ก็จะเยอะขึ้นอีกนะ เห็นไหม4,500 Otherworldly 2วง แต่ก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าข้อจำกัดอ่ะคือ Vortex อ่ะมันต้องขุดในวอยไง แล้วแบบบางคนเพิ่งมาเล่นเงี้ยมันก็หาไม่ได้ใช่ปะล่ะวอยอ่ะมันไม่ค่อยมาขายเลยนะเดี๋ยวนี้มันอาจจะยากสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นนะไอ้ Vortex อ่ะมัน drop ไม่ได้ยากมากนะครับ แต่ประตูมันหายากนะ ประตูมันเปิดยากนะครับเนี่ยถ้าเป็นปกติก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะ4,400 cap 7,700อะไรไอ้บิวใหม่ luck เยอะกว่าจริงนะครับ แต่ cap หายเยอะนะเนี่ย4,900 cap ตีว่า4,000นะขาดไป10ตีว่า4,000กลมๆไปนะ ก็ส่วนต่างประมาณนี้นะ cap ต่างกัน3,000กว่าๆเลยนะ แต่ส่วน luck เนี่ยห่างกันแค่หลักร้อยนะครับ ไม่กี่ร้อยนะคำนวณกันดูนะ มันไม่ได้ต่างกันเยอะมากนะครับเนี่ยต่างกัน400 500นะ luck อ่ะแต่ก็ที่ไปลองมาก็3,000ไม่ค่อยรู้สึกนะครับ อาจจะต้องไปลองแบบพวกที่มันมีอีเวนต์นะอย่างนั้นอาจจะเห็นผลเยอะนะ ก็ไม่อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเซตเนี้ย แต่ก็สำหรับคนที่มีนะแบบบางคนอาจจะไม่ได้มี pure Vortex ขนาดนี้ไงแบบ Vortex 7-8 วงอย่างเงี้ยบางคนอาจจะไม่มีไงไอแบบนี้อาจจะมีหลายคนนะที่แบบผสมผสมกันแบบเนี้ยแต่คือถ้าอยากได้ luck เยอะแบบนี้ยังไงก็ดีกว่านะครับ หรือเราจะใส่เป็นเนี่ย Otherworldly 4วง Umbite 4วงก็ได้เหมือนกันนะ ได้เหมือนกันแบบนั้นก็อาจจะดีเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่มีนะ ผมมีแค่นี้นะ ที่ผมมีเยอะจะมีแค่ Vortex นะครับไอ้สองอันนี้ผมไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าเนี่ยก็ที่บอกไปอ่ะมัน ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะ ก็ประมาณว่ามาลองให้ดูอะว่าทำใหม่มันดี พวกบิวใหม่มันดีแค่ไหนอะไรแบบนี้นะ ก็ลองให้ดูแล้วนะ มันอาจจะไม่ค่อยคุ้มนะครับ แต่ถ้าคนที่ไม่สน cap เลยอยากจะเป็น pure luck ไปเลยอะไอ Otherworldly 8วงนี่ก็ได้เหมือนกันนะ ก็เล่นได้นะครับ หรือถ้าอยากติด cap เข้ามาหน่อยอะไอ Otherworldly 6วงนะครับ แล้วก็เนี่ย Otherworldly 6วงนะ แล้วก็ Vortex 2วงแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ที่ผมจัดเป็นประมาณเนี้ย ย้ำก่อนนะครับว่าผมไปลองมาแล้วนะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูด้วย ของมันก็ออกค่อนข้างง่ายอยู่นะ ผมได้เบิร์นมาด้วยไอ exotic อะแล้วก็ไปลองมาแล้วนะว่าเล่นได้จริงนะ คือเล่นได้จริงเนี่ยหมายความว่าขุด2ที3ทีเต็มอะไรแบบนี้นะ อันนี้น่าจะ2ทีนะถ้าผมจำไม่ผิดอะ ถ้าคีอาจจะทีเดียวด้วยนะครับ ถ้าติดคีอะแล้วก็หลอดไม่ช้าเกินไปนะ ไอหลอด dig speed เนี่ย เห็นไหมยืนเมืองเนี่ย200แล้วนะ เดี๋ยวดูมียาไหมเนี่ย อันนี้ไม่มียา ไม่มียาไอ Traveling Merchant ด้วยนะครับ200แล้วนะ เห็นไหม แล้วก็ส่วนกระทะนะครับ กระทะ อ่ะสองตัวเนี้ยเลือกได้เลยนะ ใครที่มองว่า cap มันน้อยเกินไปอ่ะ เปลี่ยนเป็นอันนี้ได้นะครับ เห็นไหม luck มันต่างกันแค่200นะ แต่ cap มันก็เยอะกว่านะครับ เนี่ย ดู4,400นะ กับอันนี้3,900เนี่ยนะ3,900อ่ะ4,000อ่ะ4,000 luck 23,000นะ กับอันนี้ปุ๊บเนี่ย4,400 luck 22,000แถมอันเนี้ย ถ้าใส่อันเนี้ย ดูครับ เห็นไหม shake speed โคตรไวนะเขย่าโคตรไว ถ้าเราใส่เป็นไอกระทะตัวเนี้ย ไอไบโฟเนี่ย rune อะ rune set ปกติเราจะเล่นประมาณนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเราใส่ไบโฟอ่ะแล้วเราอยากได้ dig speed เพิ่มอ่ะเราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะ เราเปลี่ยนแค่ rune เนี่ยไปใส่เนี่ยเปลี่ยนคีย์ออกสักอันนึงเนี่ยไปใส่อีโคไลเซอร์ใช่ไหมดูเห็นไหม dig speed 271 แล้วนะ โดยที่เราไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับ เสียแค่ไอ crit rate 20%นะ แต่เราไม่ต้องเสีย slot ของ slot museum เลยนะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนตัวผมมองว่ากระทานี้อาจจะคุ้มกว่าด้วยซ้ำนะเนี่ยไอไบโฟอ่ะ เพราะว่ามันได้ dig speed เพิ่มนะ แล้วก็เนี่ย cap ก็เพิ่มนะ ถ้าเราอยากเอา luck เยอะอะเหมือน build นี้มัน luck เราเน้น luck เป็นตัวชูโรงใช่ไหมล่ะ ก็อันนี้ก็ได้นะ แล้วก็ equalizer ถ้าเล่น build นี้ equalizer ผมจะไม่ใส่นะ ผมจะใส่เป็นคีย์2ตัวไปเลย เพราะว่า 20%อ่ะ มันน้อยนะสำหรับผม 20%โอเค เรื่องไอเทมก็ประมาณนี้นะ ใครไม่เข้าใจก็พิมพ์ถามได้นะครับ แบบเอ้ย ไม่มีอันนี้ใส่อะไรแทนได้บ้างพี่ครับ ผมไม่มีอันนี้ใส่อันไหนแทนดีครับ อะไรแบบเนี้ยถามได้นะครับ เดี๋ยวจะบอกให้นะ แต่ว่าอย่าเอาฉีกมากนะครับ เอาที่มันแบบใกล้เคียงแล้วก็พอเป็นไม่ได้ด้วยนะ ถ้าเอาฉีกมากมันอาจจะไม่เข้ากันนะบิวอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปดู museum นะโอเค museum จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไล่ไปตั้งแต่ common นะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปประกอบไว้ให้ดูด้วยนะครับสองแบบที่ล็อกอ่ะก็คือ cap กับ luck นะครับ ทุกรูที่ใส่ cap กับ luck ได้เราจะใส่ cap กับ luck นะครับ ส่วนที่เหลือ อย่างยกตัวอย่างนะ ระดับ common เนี่ยไม่มีแร่ตัวไหนเลยใช่ไหมครับที่บวก luck อ่ะแต่มันมี cap 2ก้อนนะครับ ก็จะใส่เป็นประมาณนี้นะเนี่ย cap cap แล้วก็เนี่ยมันเหลือรูนึงใช่ไหมไอเหลือไอรูที่เหลือเนี่ย อะไรก็ได้เลยนะ อะไรก็ได้เลยที่เราขาดอ่ะที่แบบเราอยากจะเติมเข้าไปในบิวอ่ะไม่อันเนี้ยไม่ fix เลยนะ อะไรก็ได้เลยแล้วแต่เราเลยนะ อยากได้ size boost ใส่ size boost อยากได้ shake speed ใส่ shake speed อยากได้ dig speed ใส่ dig speed นะครับประมาณนี้นะแต่เนี้ยที่ผมใส่ dig speed ไว้อะเพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนเล่นขุดช้าๆไม่ได้นะครับถ้าหลอดช้าผมเล่นไม่ได้นะเล่นแล้วมันเสียอารมณ์อะเล่นแล้วมันเซ็งอะเล่นแล้วมันไม่อยากขุดนะครับถ้ามันช้า แต่ก็ถ้าใครขุดช้าๆเล่นได้แบบไม่ได้เป็นคนติดความเร็วอะไรแบบเนี้ยไม่ได้เป็นคนซีเรียสเรื่องหลอดช้าหลอดเร็วอะก็อะไรก็ได้นะไอ้รูเนี้ย อ่ะ uncommon ก็เหมือนเดิมนะ uncommon ล็อกที่ cap 2อันเหมือนเดิมรูที่ 3 ว่างนะ อะไรก็ได้ แต่ถ้าใส่ตามผมผมจะใส่แบบนี้นะ ก็คือ dig speed นะครับสำหรับบิวนี้นะ เดี๋ยวจะบอกให้นะว่าทำไมผมถึงไม่เลือกใส่ size boost นะครับมาถึงระดับ rare นะ เนี่ย อันเนี้ยมันมี เม็ดหนึ่งที่เป็น luck ใช่ไหม ผมก็เลือกใส่ไปเลยเนี่ยไอ้ peridot นี่นะครับ แล้วก็อีก 2 รูมันจะว่างนะ อันเนี้ย dig speed หรือ shake strength ก็ได้นะ ดีทั้งคู่นะครับ แล้วแต่เราอะก่อนหน้านี้ไอ้ที่ผมใส่แบบเนี้ยเพราะว่าบางทีอะผมไปเล่นใน build vortex ใช่ไหมแล้ว cap มันเยอะ พอ cap มันเยอะอะแล้ว shake strength เราน้อยอะมันเขย่านานนะครับ มันไม่ไหวอะมันรอไม่ไหวอะมันนานเกิน มันนานเกินสำหรับผมนะ สำหรับผมคือแบบเนี้ยเล่นเล่นไม่สนุกนะ ถ้ามันช้า แต่ก็เลือกเอานะว่าจะเอา shake strength หรือว่า dig speed นะไอ slot ของ rare แต่ส่วนตัวว่าใส่แบบนี้ก็ดีนะเนี่ยที่ถ้าใครจะตามผมก็ตามแบบนี้เลยนะ มัน balance อยู่นะ ที่ผมไปลองเล่นไอทุกบิวที่ผมทำให้อะคือผมไปลองเล่นมาแล้วจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าทำตัวสัวแล้วก็เอามาแจกไม่ใช่นะ ผมไป test มาแล้วอะไรแล้วจริงๆนะ ไปลองนั่งเล่นมาแล้วนะครับแล้วก็มาระดับ Epic นะ Epic ก็เหมือนกันนะ ผมเลือกใส่เป็น cap 2ก้อนนะครับ แล้วก็ ก้อนที่ 3 เป็น luck นะ ก็อย่างที่บอกไปอะตอนแรกอะ ถ้ามี cap กับ luck บังคับใส่เลยนะไอ museum เนี้ยมันจะคล้ายๆไอ museum ของ cap บวก luck อะแต่ไอคลิปนี้จะเป็น luck บวก cap ใช่ไหมก็คือ luck นำนะแล้วก็ cap รองไออีกคลิปหนึ่งจะเป็น cap นำและ luck รองใช่ไหมแต่ว่า museum มันจะคล้ายๆกันเลยนะ มันแทบจะไม่ต่างกันเลยดีกว่าแต่แค่มาอธิบายเพิ่มเติมนะเผื่อคนที่อยากเข้าใจอะแล้วก็แบบอยากเอาไปประยุกต์ใช้กับบิวตัวเองอะไรแบบเนี้ยแบบบางคนอาจจะมองว่าแบบนี้ดีกว่านะพี่แบบนั้นดีกว่านะพี่ได้เลยนะ มันเปลี่ยนได้เลยนะมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะ มันแล้วแต่ว่าเราเล่นได้เล่นไม่ได้นะครับบิวมันไม่มีแบบอันนี้ดีที่สุดในโลก อันนั้นเก่งที่สุดมันไม่มีนะส่วนตัวสำหรับผมอะ่ะมันอยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหนมากกว่ากันนะ ประมาณนั้นอ่ะ Legendary นะครับ Legendary จะเป็น luck กับ cap เหมือนเดิมนะเนี่ย cap 2สล็อตนะครับ แล้วก็ luck ก็ตามนี้นะ เดี๋ยวก็ดูรูปไปด้วยอ่ะจะได้ไม่งงนะครับอ่ะแล้วก็มาถึงไอ้ mythic อันเนี้ยจะค่อนข้างวุ่นวายหน่อยนะ อาจจะต้องอธิบายเพิ่มหน่อยนะครับว่าจะเอาอะไรยังไงอ่ะเพราะว่าตัวเลือกมันค่อนข้างเยอะนะ มาที่อันที่มันง่ายๆก่อนละกันช่องเนี้ย luck ไอ้ luck pure ๆอ่ะตัวเลือกมันมีเยอะมากนะครับเนี่ยนะมันจะมีอันนี้นะ pink dye ที่บอก luck แล้ว Infernum แล้วก็ อีกอันนึงจะเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับ3ชิ้นนะที่มันจะเป็นแบบบวก luck ปกติอะบวก luck โดยที่ไม่ลบอะไรเลยอะ luck ที่มันจะได้ก็ประมาณนี้นะเนี่ย 0.55 คือถ้าน้ำหนักเยอะกว่านี้ก็อาจจะเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนะ size boost อะช่วงหลังๆไม่ค่อยได้เล่นไซเพราะว่าเสียเวลาไปกับการ test ใน build นี้นานมากเลยนะครับ เป็นเดือนเลยนะกว่าจะหาของมาได้อะอ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้นะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะมันอาจจะต้องอธิบายนิดนึงนะว่าไม่ fix นะ rule เนี้ยสำหรับคนที่อยากได้ luck เยอะจริงๆอะให้ใส่ตัวนี้นะไอ Flare Bloom อะแต่มันมีข้อเสียอยู่นะเห็นไหม size boost มันลบ 0.5 นะครับ เห็นปะความจริง size boost มัน 121 ใช่ปะแต่ว่ามันโดนลบไปนะครับ เหลือ 61 ก็คือลบไปครึ่งหนึ่งเลยนะ ประมาณนั้น แต่อันเนี้ยไม่ fix นะ ใครที่รับได้อะว่า size boost ติดลบไม่เป็นไรอะใส่แบบนี้ได้นะครับ เนี่ยผมก็เลือกใส่แบบนี้นะ เพราะว่าส่วนตัวผมมองว่าผมเล่นเซตเนี้ยเพื่อหา exotic อยู่แล้วนะ อย่างอื่นไซส์เล็กหรืออะไรไซส์เล็กผมไม่สนเลยนะครับ เพราะว่าเน้น luck อยู่แล้วนะ แต่ใครที่เอ้ย size boost มันน้อยอะพี่รับไม่ได้ก็ไปใส่ 3 ตัวที่บอกไปเมื่อกี้นะ 3 ตัวเนี้ย Pink Dye Infer แล้วก็ไออันเนี้ยสามอันเนี้ยเลือกเอานะครับ แต่ถ้าอยากตามผมก็แบบนี้เลยนะไอ Inferum นี่นะ แล้วก็ Flare Bloom size boost ผมไม่ได้สนเลยนะไอสำหรับบิวนี้นะ เฉพาะบิวนี้นะ แต่ตามปกติ size boost มันควรจะมีนะครับ แต่บิวนี้มันเป็นอารมณ์แบบบิวล่า exotic อะแล้วก็อันกลางนี่นะ อันเนี้ยก็เลือกได้อีกเหมือนกันนะ แต่ว่าส่วนตัวแนะนำให้เป็นแค่ 2 ทางเลือกนะครับ 2 ตัวก็คือ1 Void Stone แบบนี้นะที่ผมใส่มันได้ luck กับ cap นะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น Wild Heart นะครับ ก็ดูในรูปเอานะว่าอะไรมันบวกอะไรนะ เนี่ยมีให้เลือก 2 อันนะ Void Stone กับ Wild Heart ใส่ตามที่เรามีก็ได้นะครับ ใครมี Void Stone ก็ Void Stone ใครมี Wild Heart ก็ Wild Heart แต่ถ้ามี 2 อย่างก็เลือกเอานะ แต่ส่วนตัวมองว่า Void Stone น่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันได้ cap ด้วยนะ มันได้ cap ด้วย เพราะว่า luck มันต้องคู่ cap อยู่แล้วนะ โอเค museum ก็ประมาณนี้นะ ไม่น่างงนะ ถ้างงพิมพ์ถามได้นะครับ ใครดูไม่ทันอะไรก็pause ดูรูปเอานะว่าใส่อะไรยังไงบ้างอะ่ะ ส่วนสล็อตที่ fix ไม่ fix ก็บอกไปแล้วนะว่าอันไหน fix อันไหนไม่ fix นะครับ แต่แหวนแหวนเนี่ยไม่ fix เลยนะ เหมือนที่บอกไปข้างต้นนะแหวนไม่ fix เลย แล้วก็จะมาสรุปบิวให้ฟังนะจากที่ไปลองเล่นมา ส่วนตัวมองว่ามันก็ไม่ได้ drop ง่ายขนาดนั้นนะไอ้บิวเนี้ยมันก็ง่ายขึ้นนิดนึงอ่ะ สมมุติว่าถ้าตีเป็นตัวเลขอ่ะ จากเดิมความยากมันอาจจะจากเดิมนะ สมมุติว่ามัน drop สัก 50%อันเนี้ยมันอาจจะ drop exotic ง่ายขึ้นสักเป็น 70%ประมาณเนี้ยจากบิวที่ผมเล่นอะปกติอะผมเล่นแบบนี้ใช่ไหม Vortex อะปกติผมเล่นแบบนี้นะ ก่อนหน้าเนี้ย exotic ผมให้ว่ายากสัก 50%แล้วกัน แต่หลังจากที่มาเล่นบิวเนี้ยง่ายขึ้นอีกสัก 20%อะไรประมาณเนี้ยมันก็ไม่ได้รู้สึกเยอะขนาดนั้นนะว่าโอ้โหเปลี่ยนแล้วแม่งชีวิตแม่งเปลี่ยนเลยวะมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับสำหรับส่วนตัวนะอาจจะ ดวงในชีวิตจริงมันไม่เข้าด้วยนะ มันไม่เข้ามือด้วยนะ บางช่วงถ้ามันเข้ามือเข้ามือหน่อยมันขุดโทเทมหนึ่งได้เป็นแบบ 7-8 ก้อนเลยนะครับ ที่ผมเล่นมาไอ้ build Vortex เนี่ย1โทเทมอ่ะผมได้ exotic เกือบ 10 ก้อนอ่ะหรือบางที 10 ก้อนบวกบวกเลยก็บ่อยนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกนะสำหรับคนเล่น end game อ่ะไอโทเทมหนึ่ง exotic 5 6 7 8 9 10 แบบเนี้ยไม่แปลกนะ แต่ก็อย่างที่บอกไปไอเนี่ย exotic อันหลังๆอ่ะตั้งแต่เนี่ย Pumpkin Umbite แล้วก็ไอสปอร์เนี่ยเริ่ม drop ค่อนข้างยากนะ เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเล่นเซตอะไรก็ได้แม่งไม่ drop แล้ววะอะไรประมาณเนี้ย ปกติที่ผมฟาร์มเนี่ยผมเอาแบบเนี้ยฟาร์มเลยนะผมก็เล่นเซตแบบเนี้ยของผมอะเซตหาตังค์ผมอะฟาร์มมันก็ได้นะ exotic อะไม่ต้องไปนั่งเปลี่ยนเซต luck เซตอะไรฟาร์มเลยนะก่อนหน้านี้แต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยไม่ใช้ไม่ได้แล้วนะช่วงหลังผมต้องมาใช้แบบเนี้ยฟาร์มจนผมไปทำเซตนี้มาได้อะแต่ก็ไม่ได้คุ้มขนาดนั้นนั้นเนี่ยใครที่เล่นตามเซตบิวเก่ามาก็เปลี่ยนของแค่บางชิ้นนั่นเนี่ยเปลี่ยนให้เป็นแบบเนี้ยไฟไอล่าสุดไอบิวเก่าอะไอ cap บวก luck อะก็ตามของให้มันเป็นบิวนี้ก็ได้นะครับถ้าไม่อยากทำใหม่อะถ้าไม่อยากทำใหม่ทำแค่นี้พอนะเนี่ยส่วนในแหวนเนี้ยถ้าไม่มีก็ Mithril เหมือนเดิมก็ได้นะครับแต่เซตเนี้ยถ้าใครอยากตามก็ได้เหมือนกันนะ มันก็ไม่ได้แย่นะครับ สมมุติว่าเรามาจากเซตไซบูทอะไรแบบเนี้ยก็ให้มาขึ้นเป็นเซตนี้เลยก็ได้นะ หรือคนที่แบบ Vortex แม่งหาไม่ได้อะมันเสียเวลาต้องมารอซื้อรออะไรอย่างเงี้ยก็มาทำเซตนี้แทนนะมาทำเซตนี้แทน ถ้าไม่อยากหา Vortex จริงเนี่ยตัด Vortex ออกไปเลย2วงใช่ไหม Otherworldly 4 Umbite 4ก็ได้เหมือนกันนะได้เหมือนกัน ตามที่เรามีอ่ะอย่างที่เคยบอกไปนะว่ามันไม่ได้ fix นะแหวนว่า อันนี้ต้องเท่านี้ อันนี้ต้องเท่านี้ อันนี้ต้องเท่านี้ไม่จำเป็นนะครับ ใส่ตามที่เรามีนะ แต่ว่าที่ final ที่ลองมาแบบนี้ถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับผมอะแล้วเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะไอที่มันเบิ้ลมีให้เลือก 2 ตัวนะไอกระทะที่ไปลองมานะ 2 อันเนี้ยดีสุดนะครับ ก็เลือกเอาที่อธิบายไปแล้วต้นคลิปนะ แล้วก็ส่วน enchant กระทะถ้าเป็นบิวเนี้ยไอ้ luck บวก cap อะแนะนำว่าไม่ Cosmic ก็ Prismatic นะครับ2อันนี้นะ2อันนี้ แต่จะใส่นอกเหนือจากนี้ก็ได้นะมันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับ อันอื่นอะแต่ว่าส่วนตัวมองว่า 2 อันเนี้ยเข้ากับบิวนี้ของเรามากกว่านะ แต่ว่า Cosmic ผมมองว่าเข้าที่สุดนะ อันนี้ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวส่วน Shovel แนะนำว่าอันนี้เท่านั้นนะ อันสุดท้ายเนี่ย หรือไม่ก็ Abyssal แต่ว่าถ้าให้ดีก็เป็นอันนี้นะครับ มันน่าจะหากันได้อยู่แล้วแหละ ถ้าทำของไอ้พวกเซตประมาณนี้ได้ยังไงไอ้พวกไอ้นี่มันหาง่ายกว่าพวกแหวนอีกนะ ส่วน buff ก็ mythical นี่นะ ก็ดูรูปเอา mythical เป็นยังไงดีอยู่นะครับไอ้ mythical อะแต่ว่าก็นานๆมาทีนะ ไม่ได้มาบ่อย ใครอยากรู้อะไรก็พิมพ์ถามได้นะครับ หรืออยากให้ทำบิวอะไรอะส่วนไอ้บิวหาเงินอะช่วงนี้ยังไม่ได้เล่นนะ คือแล้วก็ใครที่จะเล่นอะเดี๋ยวทำคลิปให้นะไอ้บิวหาเงินที่ไต่ leaderboard พวกเนี้ย แต่บอกก่อนนะ อันนี้อย่าเพิ่งตามนะ อันนี้ไม่ใช่อันที่ผมจะใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะ ผมมีในหัวนะ แต่แค่ผมยังไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าผมไม่ว่างนะ ผมไม่นั่งทำไอ้บิวนี้อยู่นะ ไอ้บิว luck บวก cap อะส่วนในบิวหาตังค์อะอย่าใครที่เห็นแบบเนี้ยอย่าเพิ่งตามนะครับ ผมไม่ได้จะเล่นแบบนี้แล้วนะ ผมจะเปลี่ยนแล้วนะ เดี๋ยวจะมาทำให้นะครับไปคลิปหาเงิน leaderboard อะหรืออยากให้ทำบิวอะไรเพิ่มอะอยากเล่นบิวแบบไหนบอกได้นะครับ เดี๋ยวทำให้นะ ของมันก็ไม่ได้หายากนะ ส่วนตัวสำหรับผมอะบางชิ้นนะครับไอ้ย้ำว่าบางชิ้นนะ มันไม่ได้หายากมากนะเนี่ยใครอยากแบบบิวกลางกลางเกม mithril build prismatic build อะไรอะไรประมาณนี้บอกได้นะครับ เดี๋ยวมาทำให้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ ใครจะอยู่ก็อยู่ไปละเจอกัน